สวัสดีจ้าเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะลูกนะคะ ในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูอ้อยมี กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะคะลูก เดี๋ยวครูอ้อยมีอุปกรณ์นะคะหนึ่งชิ้นจะให้เด็กๆปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ เมื่อเสียงที่คุณครูอ้อยเคาะ นะคะ วันก่อนเด็กๆเคยทำแล้ว พอจะจำได้ไหมคะเอาละค่ะ เดี๋ยวครูอ้อยจะบอกสัญญาณเด็กๆก่อนนะคะเอาฟังนะคะ ถ้าครูอ้อยเคาะแบบนี้นะคะ ช้าๆอย่างนี้นะคะนักเรียนเดิน เดินช้าๆนะคะ ตามจังหวะที่ครูอ้อยเคาะนะคะเดินไปเดินมาบริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ บริเวณห้องของเด็กๆนะคะ เดินอยู่กับที่อย่างนี้ตามจังหวะเลยนะคะ ให้ลงจังหวะ แต่เมื่อครูอ้อยเคาะ เร็วขึ้น อย่างนี้นะคะให้เด็กก็เคลื่อนไหวเร็วๆขึ้น ไปมานะคะรอบๆบริเวณของตัวเองนะคะ แต่เมื่อครูอ้อยเคาะ สองครั้งติดกันแสดงว่าเด็กๆหยุดอยู่กับที่ พร้อมกับทำท่าทางอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากทำเช่นท่ากระต่ายหรือท่านกบินนะคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ เราจะไปทำกันแล้วนะคะ เอายืนขึ้นค่ะเด็กๆ เอานะคะก็จะให้เด็กๆทำแล้วนะคะ เอาเริ่มค่ะ ทำท่าอะไร เอาละค่ะ พอได้ไหมคะ เอาอีกรอบเดียวนะคะ อีกรอบเดียวนะคะ ไปค่ะ โอเค เก่งมากค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ครูแดงมีอะไรเด็กได้เรียนรู้กันนะคะ ไปกันจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาเจอกับคุณครูแดงอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ วันนี้ครูแดงก็มีสาระดีๆ ที่จะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกับคุณครูแดงและเพื่อนเราอีกหลายๆคนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ลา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  วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ คุณครูมีตัวเลขมาให้เด็กๆได้นับ แล้วก็ฝึกสะกดภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้คุณครูเอาตัวเลขอะไรมาให้เด็กๆได้ดู ไปกันเลย ตัวแรกในวันนี้นะคะก็คือ เลข1นั่นเอง ไปสะกดพร้อมๆกันเลย O N E 1 1โอ้โห เจ้ากระต่ายน้อย1ตัวเห็นไหมคะ O N E 1 แปลว่า1นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยจากการเดินทาง โอ้โห ช่วงนี้เราเดินทางไปไหนไม่ค่อยได้เลยใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราเดินทางเนี่ย เราจะเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในวันนี้ แต่เราไปสะกดภาษาอังกฤษวันละคำกันก่อนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอคำว่า car รถยนต์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสะกดกันเลย C A R car รถยนต์นะคะ ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สะกดพร้อมๆกันเลย C A R car รถยนต์นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอนะคะ สนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันอีกแล้ว เราจะไปดูนะคะว่าการเดินข้ามถนนเนี่ยเราสามารถเดินได้โดยวิธีใดนะคะ มีเด็กผู้ชาย2คนดูคนแรกนะคะ เขาเดินขณะที่รถกำลังขับอยู่นะคะกำลังขับอยู่บนถนนเลยไม่มีคันไหนจอดเลย แต่เขาเดินข้ามไปเฉยเลยนะคะ สัญญาณที่มีภาพคนนะคะ ถ้าเกิดเป็นสีแดงแสดงว่าคนห้ามเดินนะคะ แต่ถ้าสัญลักษณ์เป็นสีเขียวนะคะ เราถึงจะเดินข้ามไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถนะคะ สัญญาณไฟ สีแดงแสดงว่ารถจะต้องหยุดนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองเตรียมตัวหยุดนะคะ ต่อไปสีเขียวขับไปได้นะคะ ก็แสดงว่าถ้ามีไฟจราจรที่เป็นสีเขียวกับสีแดง สีเขียวคือไปได้นะคะ สีแดงคือหยุด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นรถนะคะ ถ้าเป็นสีแดงจะต้องหยุดนะคะ แต่ถ้าจะเป็นสีเขียวคือไปได้นะคะ ให้เราดูสัญลักษณ์ที่เป็นตัวคนแทนนะคะ ถ้าเป็นรถไฟจราจรของรถก็จะไม่มี ภาพอะไรเลยนะคะแต่ถ้าเป็นภาพคนก็จะอยู่ตรงทางม้าลายและก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนด้วยนะคะต่อไปคนที่2เดินข้ามทางม้าลายนะคะไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะรถก็จอดเพราะว่ารถติดไฟแดงอยู่นะคะ เมื่อมีไฟแดงเราก็ต้องหยุดให้คนเดินนะคะถึงจะถูกต้องและปลอดภัยต่อไปนะคะโอ้โห บุนบุน โอ้โหนักซิ่งที่ไหนมาเนี่ยดูสิคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะคะสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขับรถใช้ความเร็วไม่มากด้วยนะคะขับรถและสวมหมวกกันน็อกแบบนี้นะคะปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ต่อไปนะคะโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงยกล้อมาเลยโอ้โหสองคนนี้นะคะรวมกับแก๊งเพื่อนๆไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขับรถเร็ว โอ้โหแบบนี้โรงพยาบาลก็ถามหาเลยนะคะสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุต้องนอนโรงพยาบาลคุณแม่รู้ข่าวก็ต้องเสียใจนะคะต้องให้เลือดต้องให้เครื่องช่วยหายใจนะคะตาก็ปิดไปข้างนึงโอ้แบบนี้ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างไม่ได้เลยนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกต2ภาพนี้นะคะระหว่างรถสีส้มกับสีน้ำเงินแบบไหนที่ควรทำและแบบไหนที่ไม่ควรทำนะคะเด็กๆลองดูนะ
ครอบครัวบ้านสีส้มนะคะขับรถนะคะทำอะไรก็ไม่รู้นะคะเล่นกันไปคุยกันไปแปรงฟันกันไป แถมยังไม่คาดเข็มขัดด้วยนะคะต่อไปบ้านที่ขับรถคันสีน้ำเงินเขาก็คาดเข็มขัดนะคะอย่างดีเลยทั้งบ้านเลยนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันซิว่าถ้าเกิด2บ้านนี้เกิดอุบัติเหตุจะเป็นยังไงโอ้โหบ้านหลังแรกที่คาดเข็มขัดเรียบร้อยเลยนะคะไม่มีใครกระเด็นออกมาจากรถนะคะสามารถช่วยกันกระแทกเรา ไม่ให้ตัวของเรานะคะไปชนกับอะไรนะคะก็จะลดความเสี่ยงการเสียชีวิตได้ด้วยนะคะต่อไปมาดูบ้านหลังที่2ที่ขับรถสีส้มนะคะไม่คาดเข็มขัดแล้วก็นั่งคุยนั่งเล่นกันไปนะคะ โอ้โหเป็นยังไงคะโอ้กระเด็นออกมาข้างนอกเลยโอ้โหเพราะว่าไม่คาดเข็มขัดนั่นเองซึ่งจะทำให้เราเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากๆเลยนะคะเด็กๆบ้านที่คาดเข็มขัดนะคะก็อาจจะได้รับการกระทบกระเทือนบ้างนะคะแต่ก็จะไม่รุนแรงเท่ากับบ้านที่ขับรถสีส้มนะคะ เป็นแบบนี้นะคะครอบครัวของเราก็จะต้องเสียใจเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะเราควรขับรถในความเร็วที่ไม่เร็วมากนะคะแล้วต้องคาดเข็มขัดไม่ว่าเราจะเดินทางใกล้หรือไกลนะคะ เป็นอย่างแรกเลยที่เด็กๆควรทำถ้าใครมีคาร์ซีทนะคะที่นั่งสำหรับเด็กยิ่งดีเลยคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนั่งประจำที่ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราค่อยๆลงมาเล่นลงมาคุยกันนะคะการเดินทางต่อไปนะคะ โอ้โห มีควันมีไฟ
แรงขนาดนี้ต้องเป็นอะไรเอ่ยปับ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  เครื่องบินนั่นเองไหนใครเคยนั่งเครื่องบินบ้างนะ การนั่งเครื่องบินก็เหมือนกันนะคะ เมื่อกัปตันนำเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วเราก็ต้องคาดเข็มขัดด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่บนเครื่องบินแล้วจะไม่คาดเข็มขัดนั่งสบายๆนะคะไม่ได้นะคะการคาดเข็มขัดก็เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ถ้าเกิดเครื่องบินเกิดตกหลุมอากาศขึ้นมาโยกย้ายโยกย้ายนะคะเราก็จะปลอดภัยนะคะไม่เกิดอันตรายนั่นเอง อันนี้นะคะเด็กๆน่าจะคุ้นเคยนะคะเพราะว่าเป็นการปั่นจักรยาน ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานไปปั่นโอ้เด็กคนนี้นะคะคุณพ่อให้สวมหมวกก่อนที่จะปั่นจักรยานไม่เอาอะฉันอยากจะปั่นแบบนี้ไม่อยากใส่หมวกไม่เอานะพ่อไม่เอาคุณพ่อก็โอเคตกลงตามใจนะคะก็ประคองนะคะน้องคนนี้ไป เมื่อ ประคองไปเรื่อยๆคุณพ่อเห็นว่าน่าจะปล่อยมือได้แล้วคุณพ่อก็ปล่อยมือนะคะ ดูสิคะเมื่อคุณพ่อปล่อยมือแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เว้ยเซไปเซมาเซไปเซมา ตูมว้าวเป็นยังไงคะจักรยานล้มแบบนี้ไม่ได้มีอะไรป้องกันเลยต้องปวดต้องเจ็บมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะถ้าใครเคยจักรยานล้มนะคะก็จะรู้เลยว่าต้องเจ็บมากๆแน่ๆครั้งนี้คุณพ่อให้สวมหมวกนะคะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวเซอีกแล้วโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา ตูมโอ้โหจักรยานล้มอีกแล้วแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนนะคะเพราะมีหมวกป้องกันไม่ให้หัวเรากระแทกนะคะแล้วก็มีข้อมือข้อขานะคะที่กันไว้สำหรับหัวเข่าแล้วก็ข้อศอกของเรานะคะนี่ ครบเซตเลยแบบนี้นะคะถึงจะล้ม ก็จะไม่เจ็บเท่ากับตอนที่เราไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสาวในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้ออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้จากคุณครูแดงไปแล้วเมื่อกี้นะคะส่วนกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูสาวให้เด็กๆนะคะ ดูนะคะ โยงภาพที่เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ จากด้านนะคะด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ดูว่าเป็นภาพอะไรนะคะ ถ้าเป็นภาพเรือก็ให้ลากไปหาภาพเรือนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ประเมินตนเองนะคะ ในส่วนของผู้ปกครองด้วยขอความร่วมมือของผู้ปกครองนะคะ ประเมินจากผลงานของลูกมาด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในสายชั้นอนุบาล1วันนี้นะคะ คุณครูสาว คุณครูอ้อย คุณครูแด ง ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่จ้า
Don't know what's wrong, but something isn't right. I'm